เดี๋ยวพามาดูซิตี้งบน้อยทุกคนนะคะ
Uh-oh.
คันนี้เลยนี่เจ้าตัวนี้นะคะเป็นซิตี้ปี สองพันเก้า นะคะ เขาเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า S นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันเก้า นะทุกคน ราคาชิวๆไปเลยนะคะ มาพร้อมกับสีเทาสวยๆ แม็กของเขาก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะ มือเปิดของเขานะคะ จะมีถ้วยกันรอยมือเปิดมาให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะทุกคน นี่ด้านหลังของเขานะคะ มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ด้วยนะคะ สองจุดเลย นี่ด้านหลังไม่ธรรมดา ช่องเก็บของนะคะ ตัวนี้เขาใช้กุญแจอยู่นะทุกคน ก็เพราะน้องเขาก็เป็นรถปีต่ำอยู่เนาะนะคะ ด้านในนะคะ โอ้โห มาดูด้านในค่ะ ด้านในเก็บของได้กว้างมากเลยนี่ กว้างมาก ด้านล่างตัวนี้จะเป็นที่ไว้ใส่นะคะ ยางอะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ สามารถยัดลงไปด้านล่างนี้ได้เลย คอนโซลหน้าจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ หน้าจอแบบธรรมดานะคะ โหมดปรับแอร์ก็เป็น manual นะคะ แต่ว่าเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะ ด้านข้างก็จะสวยแบบนี้เลยเป็นสีเบจนะทุกคน คันนี้นะคะเอาไปเลยในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ได้น้องไปไว้ขี่ไว้ใช้เลยทุกคน คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ แต่ว่าทุกอย่างยังสวยอยู่เลย สีก็ยังสวยภายในยังสวยเนียบนะคะทุกคน ใครที่สนใจนะก็สามารถ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ